ฮัลโหลสวัสดีครับ ชาวเกมเมอร์ทุกท่าน วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ก็มาเล่น multiplayer โดยมีคุณซูเปอร์ฮู คุณเต้าหู้นะครับ แล้วใครวะเนี่ย มึงจะบินไปทำไมวะเนี่ย มึงลงมา คุณตีโอเค แล้วไหนอะ คุณมดแดงชื่ออะไร อ้าวแม่ง
นายครับชื่อนายครับ
โอเคครับ เราก็จะมาตี Ender Dragon โดยที่เลือดมันเหลือแค่ ประมาณ 80% นะครับ
ต่อยเลย
ถือว่าเราเป็นการเกรียนชนิดหนึ่งฮะ โอเค
จากว่าเราวาง
TNT ระดับโลก
ครับ
แล้วทีนี้มันก็บินชนแล้วมันก็ตู้มเกิดเป็นโก้คาร์ท
เราก็จะเกรียนโดยการเปิด game mode ด้วยนะครับ เราไม่ใส่ใจว่าคนดูจะบ่นอะไรนะฮะ
เราอย่าใส่ใจนะ
โอเค เอ๋มึงตายมึงตาย Ender Dragon
เร็วเลยอะ
ผมไม่สนใจคนดูสนใจว่า
<laughs> โอ้ดู map ที่เกิดจากการวาง TNT ประมาณ 100,000 ลูก
ทำไมแม่งจะมีเรื่องเว้ย
โอ้ยแหลกแหลกดี โอ้ยแม่ง
ตกทาง
ตาย โอเค Ender Dragon ก็จะตายแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอจบให้มันสวยๆหน่อย
จะจบ <laughs> จะเอา TNT ระเบิดมาอีกแล้วเหรอ ไม่ดีไม่ดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าเซิร์ฟ lag ปุ๊บไม่ดีเลยนะ เซิร์ฟ lag แล้วเซิร์ฟค้าง
แค่นี้ก็พอ
Ender Dragon เริ่มอะไรอะเริ่มป๊อตแล้วฮะ แรกๆนี่แม่งบวกเอาบวกเอาอันนี้แม่งวินหนีอย่างเดียว
ตอนนี้ขอ
ตบใหญ่เลยอะ
อ่ะแม่งบินไปบินมามันไส้มันไส้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้
ไหนกันนะ
เล่นสายให้หนูอะ สองสามนัดเลย เอ้ย รอไม่ได้อะรอไม่ได้รอยังไงเฮ้ยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว ไหนอะทางไหนวะ <laughs> เฮ้ยบอกไอ้เซิร์ฟเน่าไม่ดีเซิร์ฟเน่าปุ๊บมันค้าง
ไอ Ender ด่าง
<laughs>
ไอ Ender ด่างวันนี้
โอ้จะตายแล้วมันจะตายแล้วเซิร์ฟเอ้ยได้อีกที
ลาก่อนค่ะ
เฮ้ยรู้จากตายแล้วเอ้ย Ender Dragon
เฮ้ยปิด game mode มันจะได้ item เปล่าวะเอ้ยได้ EP เปล่าไม่รู้ไม่สนละ
ถ้าเกิดเปิด game mode แล้วมันจะไม่ได้
ได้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 ทำไมยังไม่ได้อะเราได้ไป5แล้ว
แต่มันได้น้อย
เฮ้ยลงไม่ได้ลงไม่ได้ไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้18เองอ่ะโอ้อะไรวะ โอ้คนอื่นไม่ได้คน
เลยอะ
เวลเท่าไหร่อะคะ
ตายแล้วอ้าวกูตีอินแล้วอะ
อ้าวแล้วมึงลงไปในรูทำไมอ่ะ
เฮ้ยนี่คือไข่ Ender Dragon นะ
อย่าไปตีนะครับไข่ Ender Dragon มันสามารถมีอะไร <laughs> มีอิทธิฤทธิ์ในการกำเนิด Ender Dragon อีก <laughs> โอเค แล้วไงต่อ ไหน
เดี๋ยวเราจะทำชาบูไข่ Ender Dragon
<laughs> ใครเวลอะไรกันบ้างคะ
ผมเวล78
โอ้ย <laughs> กูต่ำสุดแน่เลยคุณมดแดงคุณเวลอะไรครับ คุณเขา
33ครับ
อ๋อชิบหายอะไรกู <laughs> โอ้ถ้าเกิดกูน้อยสุดนี่กูจัดไหลมากเลยเอาคุณตีคุณเวลอะไร
57
โอ้ชิบหาย <laughs> โอ้ย
เวลเท่าไหร่นะครับ
พิธีกรห่วยมากเวล18โอ้
18นะครับ
พิธีกรสดเกินไม่ได้ item เลย
เออ <laughs> ไม่น่าบินยาวเลยโอเค
โอเวล33ครับ
เดี๋ยวเราจะทำชาบูไข่ Ender Dragon ก่อน
โอเค คลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรก็จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย